สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะคุณครูน้ำหอมนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาชมนิทรรศการออนไลน์โครงการส้มอร่อยอร่อยของเราค่ะ เด็กๆพร้อมจะชมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันที่ หก กุมภาพันธ์ คุณครูได้ส่งข่าวสารไปยังกลุ่มไลน์ชั้นอนุบาลสอง ว่าจะมีการจัดการเรียนการสอนโครงการ Project Approach เพื่อขอความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกท่าน เพื่อเป็นผู้ชี้แนะและอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรม ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ วันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องการเลือกหัวข้อโครงการ คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอเพลงให้เด็กๆฟัง จากนั้นได้ส่งหัวข้อให้เด็กๆได้เลือก โดยมีทั้งหมด สาม หัวข้อค่ะ คือ หนึ่ง ส้ม สอง กล้วย สาม แอปเปิ้ล โดยให้ท่านผู้ปกครองได้ส่งคำตอบผ่านทางแชทไลน์กลุ่มชั้นอนุบาลสอง และเรื่องที่ได้คะแนนผลโหวตมากที่สุดก็คือ เรื่องส้มค่ะ วันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องการเลือกชื่อโครงการ คุณครูมีชื่อโครงการมาให้เด็กๆเลือกทั้งหมด สาม ชื่อค่ะ คือ หนึ่ง ส้ม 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 สอง ส้มอร่อยอร่อย สาม ออเรนจ์ส้ม โดยให้ท่านผู้ปกครองได้ส่งคำตอบผ่านทางแชทไลน์กลุ่มชั้นอนุบาลสอง และชื่อโครงการที่ได้รับผลคะแนนโหวตมากที่สุดก็คือ ส้มอร่อยอร่อยค่ะ วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องประสบการณ์เดิมค่ะ คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอตัวอย่างการเล่าประสบการณ์เดิมให้เด็กๆดู จากนั้นให้เด็กๆได้เล่าประสบการณ์เดิมของเด็กๆเกี่ยวกับส้มค่ะ โดยให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ส่งคำตอบผ่านทางแชทไลน์กลุ่มชั้นอนุบาลสอง และนี่นะคะก็คือประสบการณ์เดิมของเด็กๆค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องการตั้งคำถามที่เด็กๆอยากรู้ และวิธีการค้นหาคำตอบค่ะ คุณครูได้ส่งคลิปตัวอย่างการตั้งคำถามที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับส้ม และวิธีการค้นหาคำตอบ โดยให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ส่งคำถามที่เด็กๆอยากรู้ ผ่านทางแชทไลน์กลุ่มชั้นอนุบาลสอง และนี่นะคะก็คือคำถามที่เด็กๆอยากรู้ค่ะ โดยคุณครูนะคะได้สรุปคำถามที่เด็กๆอยากรู้ได้ดังนี้ค่ะ ส้มมีรูปร่างลักษณะอย่างไร ชนิดของส้มมีอะไรบ้าง ส้มปลูกอย่างไร ส้มมีประโยชน์และโทษอย่างไร ส้มนำไปทำอาหารอะไรได้บ้างค่ะ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องประสบการณ์ใหม่ค่ะ คุณครูได้ส่งตัวอย่างการเล่าประสบการณ์ใหม่เกี่ยวกับส้ม โดยให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ส่งประสบการณ์ใหม่ของเด็กๆนะคะ ผ่านทางแชทไลน์กลุ่มชั้นอนุบาลสองค่ะ และนี่นะคะก็คือประสบการณ์ใหม่ของเด็กๆค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพส้มตามรอยปะค่ะ แล้วไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของส้มค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอการสอนรูปร่างลักษณะของส้มค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฉีกปากกระดาษภาพส้มค่ะ เราไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ วันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องชนิดของส้มค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอการสอนชนิดของส้มค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษภาพส้มค่ะ เราไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ วันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องวิธีการปลูกส้มค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอการสอนวิธีการปลูกส้มค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ส้มลูกโตค่ะ เราไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องประโยชน์และโทษของส้มค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอการสอนประโยชน์และโทษของส้มค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ที่คาดหัวส้มค่ะ เราไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เรียนเรื่องคุกกิ้งน้ำส้มปั่น และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอการสอนคุกกิ้งน้ำส้มปั่นค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ตะกร้อส้มค่ะ เราไปดูผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ชมนิทรรศการโครงการส้มอร่อยอร่อยกันจบลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูน้ำหอมนะคะ ก็ต้องขอ ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ที่ให้ความร่วมมือ และร่วมกันทำกิจกรรมตลอดมาค่ะ คุณครูน้ำหอมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำหอมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ